กำลังรอดูสามี นอนกอดน้องฮังด้วย
ลูกทาสเริ่มสามมีนาคมนี้
ดูพุงใหญ่ๆฮังกับเงิบ ใช่ไหม ฮังเงิบ ไหลละไหลละ โอเค
สนับสนุนโดยโครงการเตรียมสมองพร้อมสอบเอฟ
สามีจะมาแล้ว
ที Genius Generation
เฮ้ เกาพุงให้น้องหมูฮังก่อน
เครื่องปรับอากาศอิเล็กโทรัก
พุงใหญ่พุงใหญ่ เฮ้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้สีสันบันเทิงขอต้อนรับฤดูซัมเมอร์กันด้วยภาพแห่งสุดสบายตาท่ามกลางบรรยากาศสายลมแสงแดดและสองเราของคู่จิ้นสุดซาดิสสมาร์ทกฤษดาและแยมทิชา
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยสิ ฮัง จุ๊บหน่อย
ที่ส่งคลิปเด็ดไกลจากทะเลภูเก็ตมาให้แฟนๆได้ฟินเวอร์กันค่ะ
ยะอี อ่ะเงิบ
วันนี้เรามาบุกกองละครไฟรักเพลิงแค้นที่ผู้กำกับพี่ชูพามาถ่ายทำไกลถึงภูเก็ตเลยินะครับ
หากระหมูฟิตฟิต เง บอะไรละ
จะฟินขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
อ่า
ขนาดเป็นละครดราม่าก็ยังมีฉากมุ้งมิ้งให้ได้จิ้นกันจนน่าอิจฉา กับคู่พระนางสมาร์ทแยมที่มาติดเกาะร้างกลางทะเลกัน
เงิบ
สองต่อ สอง งานนี้ขอบอกว่าถ่ายทำกันแบบส่วนตัวส่วนตัว
เงิบ
พระเอกสมาร์ทเลยโชว์มาดแมน
เงิบแล้ว
handsome เต็มที่ขนาดพุ่งกระโจนลงทะเลเพื่อพิสูจน์รักแท้
เงิบแล้ว
แกล้งจมน้ำวัดใจนางเอก ส่วนนางเอกแยมทิชาที่เป็นคนกลัวน้ำนอกจอ
เงิ บ
ก็กัดฟันลุยน้ำตามลงไปติดๆ
เงิบ
หวานกันซะขนาดเกลือในทะเลแทบจะกลายเป็นเม็ดน้ำตาล
อืม
การันตีโดยทีมงานค่ายโซนิกบูม
อืม อืม
สองพันสิบสาม ที่ดำอยู่รอบข้างเพื่อ save ทั้งคู่จากแมงกะพรุนที่นางเอ้กแยมกลัวนักกลัวหนายิ่งกว่าพี่สมาร์ทซะอีกครับ
เงือบแล ว หางเงยเงือบ
อย่างที่เห็นนะครับฉากข้างหลังสวยมากเนาะ
โอเคโอเค
ก็อันนี้ก็เป็นฉากที่แบบกุ๊กกิ๊กกันพาเขามาเที่ยวแล้วก็แบบ